สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh นะคะ กับจันจิประเดิมเทปแรกเลยนะคะ ในปี 2019 นี้นะคะ วันนี้นะคะจันจิพาทุกคนนะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ฟาร์ม pomeranian นะคะ Hero's Pom ค่ะ นี่ วันนี้นะคะจันจิจะมาทำภารกิจนะคะ เป็นพนักงานนะคะ ดูแลน้อง pomeranian จันจิจะทำอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มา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  นี่นี่นี่ ค่ะวันนี้จันจิประเดิมเทปแรกของการเป็นพิธีกรรายการ Pet Lover by jerhigh นะคะ ได้รับภารกิจนะคะ มาทำงานเป็นผู้ช่วยที่ฟาร์มฮีโร่ปอมแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> อันนี้จันจิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องจันจิค่ะ
จะมาสมัครงานที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะมาสมัครงานหน่อย วันนี้จะลองเป็นพนักงานที่นี่
โอเค ได้
วันหนึ่ง
เคยเลี้ยงหมามาก่อนไหมต้องถามก่อน
เลี้ยงค่ะ หนูรักสุนัขค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวถ้าไม่ชอบหมานี่ทำไม่ได้
ถ้าอยู่รายการนี้แล้วต้องรักหมาแน่นอนค่ะ Pet Lover by jerhigh ค่ะ
ได้ครับ โอเควันนี้ก็รู้ใช่ไหมว่าของฟาร์มที่เป็น pomeranian นะครับรู้เนาะ
ค่ะค่ะ
เคยศึกษามาก่อนไหมครับว่ายังไง
คือเอาจริงๆนะคะจันจิเป็นคนเลี้ยงหมาแบบเอาไงลูกเลี้ยงตามความสัญชาตญาณอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแบบพรีเมียมแบบที่เนี่ยจันจิอาจจะไม่เคยรบกวนพี่อาร์ตช่วยสอนจันจิหน่อย
อืม อ่าเลี้ยงรักชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ อืม ได้
ว่าวิธีที่เลี้ยงน้องปอมที่ถูกต้องการเลือกการให้อาหารหรือยังไงเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าจะเป็นพนักงานจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมี
ค่ะ รู้หมดทุกอย่าง
รู้หมดทุกอย่างเพราะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ลูกค้าฟังไม่ได้เพราะฉะนั้นสำคัญเลยเนี่ยพวกนี้เป็นปอมสายพันธุ์อเมริกานะครับเบื้องต้นเนี่ยต้องรู้ก่อนสายพันธุ์อเมริกามีจุดเด่นยังไงพวกนี้จะเป็นขนสองชั้นคือขนจะเยอะจะฟูอย่างที่เขาบอกว่าเป็นปอมหน้าหมีนู่นนี่นั่นก็จะเป็นพวกสายพันธุ์อเมริกา
ได้ ค่ะ ค่ะ มันจะเยอะ ค่ะ เอาคนนี้เอาคนนี้
ใช่ลองจับดูจับมาเป็นไหมสาธิตให้ดูก่อนโอเค
นี่มัน จะมา นี่ นี่
ถ้าจับหมาไม่ได้นี่ไม่ผ่านนะพี่ไม่รับ
อ่ะพอได้ ไม่ผ่านใช่ไหมงั้นหนูกลับบ้านแหละ <laughs> เอากลับบ้านไปด้วย
เอากลับบ้านไปด้วย
ค่ะ
ครับก็อย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างปอมก็จะมีหลายสีพอสมควรก็จะมีทั้งสีส้มที่เป็นพื้นฐาน
ค่ะ
สีครีม สีขาวครีม black tan blue tan อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะมีหลายสีมากกว่านี้
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเพาะพันธุ์เยอะหน่อยก็จะเป็นสีส้ม
สีส้มเป็นสี basic เลยที่จะเห็นทั่วๆไป
ใช่ basic ถูกต้องแต่เราก็ต้องแนะนำลูกค้าให้ได้นะ เพราะว่าลูกค้าบางคนไม่มีความรู้เลยว่าปอมตอนเด็กของสีส้มเนี่ยมันจะเป็นสีเทาๆสีเหมือนดำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเปลี่ยนสีบางคนเขาไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราต้องอธิบายลูกค้าให้ได้
ดำๆหน่อยค่ะ ไม่ทราบใช่ใช่ใช่
แล้วก็นอกจากลักษณะทั่วไปแล้วเนี่ยจะต้องมีความรู้ว่าเลี้ยงปอมต้องเตรียมอะไรบ้าง
ได้ ค่ะ
ต้องดูแลยังไงข้อควรระวัง1
ค่ะ
2 3การให้อาหารอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
ใช่วันนี้ก็อาจจะงานหนักนิดนึง ใจพร้อมไหม
พร้อมค่ะสู้ตายเลยค่ะ
<laughs> ต้องดูก่อนว่า
สู้ตาย
ถ้าสู้ก็ทำได้ครับไม่ยาก
พร้อมค่ะพร้อมค่ะพี่อาร์ตไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค ได้ครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำความรู้จักฟาร์มของเราก่อน ในนี้ทั้งหมดก็จะเป็นในส่วนของพ่อพันธุ์ของเรานะครับ
ค่ะค่ะ
อย่างบางทีลูกค้าเดินเข้ามาเขาอาจจะถามจันจิว่าเฮ้ยอยากได้สีแบบนี้อยากได้สีแบบนี้ตอนเด็กจะเป็นยังไง อยากได้หน้าตาแบบนี้ตอนเด็กจะเป็นยังไง
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องอธิบายให้ได้
ค่ะ
เราต้องมีความ professional พอสมควรนิดนึงนะครับ
ค่ะค่ะ
หน้าที่หลักๆที่จะต้องทำนอกจากอธิบายหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้แล้วอ่ะเก็บอึให้อาหารอาบน้ำทำความสะอาดกรงทุกอย่างมาเต็มนะ
อืมอืม ค่ะ
ไหวใช่ไหม <laughs> เห็นตัวเล็กๆเดี๋ยวจะไม่ไหวนะครับ
ไหวไหวค่ะ <laughs> อยากจะทราบว่าคืออันไหนที่แบบว่าอยู่ในไทยอันไหนที่เป็นนำเข้าบ้างพ่อพันธุ์
อย่างพ่อพันธุ์ในเนี้ยส่วนใหญ่จริงๆเราจะ breed ในไทยแต่ว่าจะมีตัวนี้อย่างตัวนี้ก็เอามาจากบ้ราซิลครับผม
ตัวนี บราซิลค่ะ
ใช่จะเป็นสี tricolor ก็จะเป็นเหมือนขาวดำแต่จะมีคิ้วเป็นสีส้มๆใช่คิ้วเป็นจุดๆแบบนั้น
ค่ะ มีคิ้วมีคิ้ว ค่ะค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นสีปาร์ตี้อะไรเงี้ยพวกสีอันนี้ก็เรียกว่าสีส้มทั่วไป
ค่ะ โอเค
ห้องนี้ครับก็จะเป็นห้องพ่อพันธุ์เพราะฉะนั้นหน้าที่ของจันจีนอกจากจะดูแลลูกค้าแล้ว
คือ ค่ะ
ต้องดูแลพ่อหมาทุกตัวให้ขนฟูพอง อย่างตัวเนี้ยจบแชมป์มาแล้ว7ประเทศครับแล้วก็เป็นห้มาที่นำเข้ามาเหมือนกันตัวนี้แพงหน่อยต้องดูแลดี
โอ คือแชมป์ของเขาคือขอถามหน่อยคือลักษณะพิเศษที่แบบได้แชมป์เพราะ
<laughs> อ่าฮะ ครับ ดูทุกอย่างครับนอกจากความสวยภายนอกแล้วการเดินสมาธิ movement พวกนี้ต้องได้หมดอย่างใช่อย่างแชมป์แต่ละจะไปประเทศไหนเนี่ยก็ต้องไปจบที่ประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้นหมาตัวเนี้ยก็บินไปทั่วประเทศแล้วใช่ครับ
ค่ะ สุขภาพด้วย อืมอืม เออหนูทัวร์รอบประเทศเลยค่ะโอ้
ใช่ถ้าจะได้ไทยแลนด์แชมป์ก็ต้องทำที่ไทยลองอุ้มตัวนี้ดูก็ได้ครับ
มานี่มาฟินมาลูกมาอุ้ยเขารู้เรื่องเขารู้งาน
ฟิน เออใช่ตัวเนี้ยก็หมาโตหน่อยก็จะไม่ค่อยซนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อุ้ย อ๋อหมาแชมป์
อย่างเงี้ยเราใช่ <laughs> ก็จะมี
เออแชมป์
อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าสีส้ม sable ส้ม sable คือจะมีสีดำติดข้างหลังตรงนี้หน่อยนึงใช่ครับแต่อย่างเมื่อกี้ที่อุ้มคือเป็นส้มธรรมดาสีส้มอ่อนๆใช่
ค่ะอ๋อ ค่ะค่ะอ๋อนี่แชมป์กี่ประเทศแล้วนะคะ
อันนี้จบ7ประเทศแล้วครับแล้วก็ให้ลูกในไทยจบไทยแลนด์แชมป์แล้ว
7ประเทศมีประเทศ ไทยแลนด์แชมป์แล้วก็จะอยู่แบบในแถบเอเชียหรือว่าไปเมืองนอกด้วย
ใช่เป็นเพศผู้เหมือนกัน อันนี้จบทั้งอเมริกาแถวฟิลิปปินส์ไทยแลนด์โซนบราซิลอะไรเงี้ยก็จบมาแล้วใช่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะคน
ฟินครับผม
ฟินน้องฟินนะคะเป็นพ่อแชมป์เป็นปู่แล้ว
ใช่ เป็นปู่แล้ว 7 ปีแล้วครับ
แล้วบางตัวมันจะมีหน้าสั้นหน้ายาวมันคือ
อือฮึ
มันเรียกว่าแตกต่างกันยังไงคะวิธี
ความแตกต่างจริงๆพวกนี้เป็นหมาที่เป็นเกรดค่อนข้างเป็นพ่อพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสวยอยู่แล้วแต่ว่าด้วยอายุอย่างตัวแรกอย่างตัวเนี้ย
ค่ะ
หน้ายังจะดู
หน้าเขาจะยาวๆหน่อย
ดูจะยาวหน่อยเพราะว่าด้วยขนรอบปากยังไม่เต็มหมาตัวนี้อายุปีเดียว
ค่ะ อ๋อปีเดียว
ใช่พอแก่ขึ้นขนที่ปากเขาเยอะขึ้นก็จะทำให้ดูหมีแบบนั้น
ค่ะค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเลี้ยงปอมต้องมีเกี่ยวกับอายุด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะหน้าเล็กๆสไตล์หน้าเป็นแบบนี้เขาก็จะเล็กแบบนี้แต่สั้นืแต่ว่าดูไม่อูมใหญ่เยอะอย่างเงี้ยก็จะมีหลายแบบก็จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ที่อุ้มก็จะเป็นหมาสไตล์น่ารักน่ารักใช่ก็จะชอบหน้าจิ้ม
หน้า อ ม คือถ้าเราเป็นคนแบบผู้หญิงหวานๆหน่อยก็จะอุ้ยหัวใจเต้นแบบ
จิ้มลิ้มอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ก็สั้น
ค่ะ ไหนดู
แล้วก็ตัวเล็กดี
อันนี้ถือว่าสั้นมากนะ
สั้นมากเห็นไหมครับว่า
อันนี้
หน้า
บีดไทยหรือว่า
ใช่ครับอันนี้บีดที่บ้านเราเองอย่างเงี้ยครับสั้นมากเพราะฉะนั้น่แต่ละตัวเนี่ยเราต้องเรียนรู้นิสัยเขาเพราะบางทีเปิดกรงแล้วกระโดดไหมเปิดกรงแล้วดื้อไหมเราต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นถึงจะทำงานที่นี่ได้ต้องเหมือนแบบต้องเรียนรู้ปนิสัยของหมาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับได้ไหมถึงไหม
นี ค่ะ ค่ะ อ๋อ ถึงค่ะอย่าลงมานะลูกนะคะ
มีตัวหนึ่งอึพอดีเลยเดี๋ยวก็ซ้อมมือการ
เออ
เก็บอึนี่ครับก็
มือกับหมา
เอาทิชชู่แล้วก็ลองหยิบดูวิธีการก็คือวางทิชชู่ไปก่อนแล้วก็หยิบขึ้นมาเบาๆ
ทิชชู่ โอเคหนูขอ
นะครับ อ่า ได้ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะตากล้อง <laughs> บ๊ายบายอ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จะเก็บเป็นที่ระลึกไม่ได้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 
ครับ ที่เรา เดี๋ยวได้เก็บอีกเยอะครับมีเยอะเลย
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในดงนะคะลูกหมาค่ะ
<laughs>
สมมติจันจิจะ เพิ่งเลี้ยง
อ่า
น้องใหม่ๆเลยต้องเตรียมตัวต้องมีอะไรให้เขาบ้าง
อือฮึ ครับ
ถ้าสมมติไปที่บ้านเลยเดี๋ยวก่อนนะคะตรงนี้จะมีเพื่อนอยู่คนนึงค่ะนี่ใครคะเนี่ย
อันนี้ปลาทูนี่แหละ
เขาจะไม่แบบว่าแกล้งน้องใช่ไหมคะ
ไม่ เล่นได้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในดงนะคะลูกหมาค่ะ
<laughs> ครับก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาตอนเช้านะครับทุกเช้าเนี่ยเราจะปล่อยเด็กๆพวกหมาเด็กพวกเนี้ยออกมาวิ่งเล่นเพื่ออาบแดดตอนเช้าเพราะช่วงเนี้ยเป็นฤดูของหน้าหนาวด้วยอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ ใช่ อาบแดด ค่ะค่ะค่ะ
อาจจะมีเรื่องสุขภาพที่แบบ อากาศเริ่มเปลี่ยนใช่
ต้องตากแดด ค่ะ
แดดนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เหมือนแบบว่า
น้องอุ่นขึ
อุ่น้ขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วได้ออกกำลังกายด้วยอันนี้ก็จะเป็น่
น ใช
แบบนี้ทุกเช้า
ช่วงหน้าหนาวจะปล่อยออกมาหน้าร้อนก็ปล่อยออกมาไหมคะ
หน้าร้อนเนี่ยจะปล่อยเป็นในห้องของเขาเองอะครับเพราะว่าจริงๆในห้องแต่ละห้องก็จะมีแอร์เพื่อปรับอุณหภูมิการเลี้ยงปอมเนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบอยู่เย็นตลอดเวลาหลายท่านอาจจะแบบว่าขนเยอะต้องอยู่แอร์แต่ว่าจริงๆควรเป็นอุณหภูมิให้เขาสบายตัวเราต้องปรับตามสภาพอากาศมากกว่าใช่
ค่ะ อืม ค่ะ สบายตัว เนี่ย สบายตัวของเขานี่คือประมาณกี่องศาคะ
จริงๆถ้าก็เหมือนเราอยู่แอร์ปกติ 25 26 ได้ครับไม่ควรเย็นมากเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนร้อนมากไปก็ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะคืออยากจะทราบว่าช่วงอายุของน้องเนี่ยคือแบบจะมีทั้งตัวใหญ่กว่าหน่อยแล้วก็ตัวจิ๋วๆคือเขาจะอยู่ประมาณกี่เดือนนะคะ
อือฮึ จริงๆเซตนี้นะครับจะเป็นน้องหมาที่พร้อมย้ายบ้านก็จะอายุ2เดือนถึง3เดือนประมาณนี้ใช่ครับก็
2 เดือนถึง3 เดือน
ตัวลักษณะก็จะเหมือนเด็กในชั้นอนุบาลน่ะที่แบบเพื่อนบางคนตัวเล็กตัวใหญ่อารมณ์นั้น่ใช่ค่รับก็จะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ก็จะตัวไล่เลี่ยกันหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยดีได้
ใช ใช ค่ะ ค่ะ อยากทราบว่าตัวไหนที่ราคาไม่เท่าไหร่พอแบบ
ไม่ว่า
ทุกคนพอสรรหามาเป็นเจ้าของได้หรือว่าตัวไหนที่แบบว่าพรีเมียมคะ
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกเงี้ยครับ ในการเลือกซื้อปอมอะนะเรทราคาความสวยเนี่ยมันดูโดยรวมคือดูความสวยด้วยเรื่องขนขนต้องดีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องขาต้องใหญ่หน้าต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเป็นการดูโดยรวมมากกว่านะครับผมก็จะมีหลายเกรดหลายราคาอยู่ที่ลูกค้าหรือว่าความชอบของแต่ละคนอะไรเงี้ยว่าเราอยากได้ประมาณไหนแต่อย่างถ้าเป็นสี
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะค่ะ
blue tan อย่างเงี้ยก็จะเป็น
ตัวพรีเมียม
ตัวที่แพงหน่อย
ที่เนี่ยมีช่องทางการซื้อยังไงเพราะว่าน้องเนี่ยเยอะมากๆเลยคือจะเลือกยังไงเราจะเลือกจากในเว็บไซต์ก่อนหรือว่าควรมาดูแบบตัวๆเลยจะดีกว่า
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับการเลือกสุนัขพันธุ์ปอมนะครับผมแนะนำเลยว่าควรเข้ามาดูตัวจริงดูเบื้องต้นเนี่ยอาจจะดูในเว็บไซต์เพจหรือ IG ช่องทางออนไลน์ทั่วไปได้แต่การเลือกซื้อเน้นเลยว่าควรที่จะเข้ามาชมตัวจริงเพราะเราจะได้อธิบายข้อแตกต่างระหว่างของตัวนี้เป็นยังไงข้อดีข้อด้อยคืออะไรนั่นคือ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
ต้องสัมผัสอย่างขนเนี่ยอย่างถ้าเราจับก็จะรู้สึกว่าอันนี้ขนเยอะอย่างนี้ก็จะน้อยลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกนี้มันต้องสัมผัสถึงจะเข้าใจเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะคะตรงนี้จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งค่ะ
อันนี้นะมาถูกมา ปลาทู
ถามใครเอ่ย
นี่ใครคะเนี่ย
อันนี้ปลาทูครับเป็นนกู
ปลาท
เป็นมาคอที่เราเลี้ยงมาเอง <laughs> เขา
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับเขาจะชินกับการอยู่กับน้องหมาอะไรเงี้ยอ่ะรู้ไหมขึ้นมาละ
อ๋อเขาจะไม่แบบว่าแกล้งน้องใช่ไหมคะเล่นได้ใช่ไหมคะ
ไม่ เล่นได้ใช่ครับ เขาอยู่เหมือนชินแล้ว
แล้วแบบน้องๆเนี่ยมีวิธีการมีอาหารอะไรที่เขาต้องจำเพาะไหมคะเพราะว่าบางที
อืม
คือน้องเขาก็พิเศษมากๆอ่ะเราก็เลยคิดว่าแกอยากเลี้ยงน้องดีๆคือเขาควรกินอาหารเม็ดอาหารสดอาหารแบบคลีนอะไรเหมือนคนหรือเปล่าเพราะจริงๆก็เคยได้ยินมา
ครับผม อือฮึ จริงๆในจริงๆในรูปแบบของอาหารเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารเม็ดหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าพวก BARF อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเป็นเนื้อสดแต่ว่าอันนั้นเราก็ถ้าให้
อ๋อบาร์ที่เป็นเนื้อสด
BARF เนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องถ่ายพยาธิกันทุกเดือนด้วยเพื่อ
อ๋อค่ะ
safe แต่ว่าก็ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันจริงๆเราควรปรับให้เข้ากับชีวิตเรามากกว่าถ้าเราแบบเป็นวัยทำงานเช้าไปเย็นกลับก็อาจจะใช้อาหารเม็ดปกติก็ได้
ค่ะค่ะ
ก็ทำให้สุขภาพดีเหมือนกันเพราะนั้นก็ออกแบบมา
ค่ะ ค่ะ
ดีเหมือนกันแต่ถ้าโอเคถ้าเรามีเวลาอยู่บ้านอยากจะแบบเฮ้ยพิเศษหน่อยทำอาหารให้ลูกเราก็โอเคถ้ามีเวลาก็ทำบาร์หรืออะไรก็ได้
ค่ะ ก็ไม่เน้นเค็ม
ไม่ผิด ใช่ไม่ปรุง
ไม่ปรุง
ไม่ใช้พวกซอสหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามกินให้เป็นธรรมชาติ
ค่ะข้อห้ามคือเครื่องปรุง คือบางทีเราแบบเหมือนเลือกน้องเขาได้แล้วแต่บางทีน้องอาจจะยังไม่พร้อมคือประมาณกี่เดือนถึงจะรับน้องเขากลับไปได้
ครับ จริงๆการแนะนำว่าต้องย้ายบ้านนะครับควรที่จะหลังจากทำวัคซีนรวม5โรคแล้ว1เข็มเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากช่วงอายุเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณ2เดือนขึ้นไปนะครับ
2 เดือนขึ้นไป
ใช่ครับก็จะดีที่สุดเพราะว่าอย่างเด็กๆเนี่ยเขาจะต้องมีการทำวัคซีนค่อนข้างบ่อยเพื่อป้องกันพวกโรคที่เกี่ยวกับพวกไวรัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นอย่างที่เนี่ยเราจะรับประกันสุขภาพคือ30วันเนี่ยเพราะฉะนั้นการทำวัคซีนการให้บริการคำแนะนำหลังการขายการดูแลลูกค้าตรงนี้สำคัญที่สุดเขาจะได้เลี้ยงอย่างถูกวิธีใช่ครับ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะคือเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสมมติจันจิจะ เพิ่งเลี้ยง
อ่า
น้องใหม่ๆเลยต้องเตรียมตัวต้องมีอะไรให้เขาบ้างถ้าสมมติไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ ถ้าเป็นคนที่ตาม Hero's Pom อยู่แล้วนะครับก็อาจจะเคยเข้าไปในช่อง YouTube แล้ว
ค่ะ
เห็น คลิปแนะนำการเลี้ยงเบื้องต้นนะครับส่วนใหญ่จะแนะนำว่าเลี้ยงในคอกก่อนเพื่อมีการฝึกฉี่อย่างคอกขนาดไซส์เนี่ยก็จะประมาณ1เมตรคูณ1 เมตร
1 เมตรคูณ1เมตรไม่ใหญ่มาก
ใช่ครับไม่ใหญ่มากสำหรับหมาเล็กๆแบบนี้เพราะว่าเราจะได้ฝึกฉี่ไว้มุมนึงที่นอนมุมนึงดูการกินอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไม่อยู่บ้านน้องหมาควรที่จะอยู่ในคอกตลอดเวลาเพราะเราจะได้สบายใจว่าเขาไม่ด้วยวัยเนี้ยครับเป็นวัยที่ชอบแทะชอบเลียชอบกัดเพราะฉะนั้นการเลี้ยงเนี่ยต้องคุมพื้นที่อย่างดีแต่ว่าตอนเย็นเรากลับมาก็สามารถเล่นกับเขาได้ปกติใช่ครับให้มีเวลาด้วยกันได้
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ พาเขาไปเล่นได้ค่ะ คือเห็นน้องเริ่มแบบเริ่มถ่ายเริ่มอึเริ่มฉี่แล้วจริงๆอยากจะทราบว่าเราจะไปทำความสะอาดน้องได้ที่ไหนหมายถึงตรงเนี้ย
อืม เดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะครับเราจะเอาเขาเข้าไปข้างในนะครับเพื่อให้กินอาหารแป๊บนึงกินอาหารเช้านะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวไหนเลอะตัวไหนเปื้อนการเป่าขนเราจะมีห้องอีกที่หนึ่ง
ค่ะ มีห้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปหน้าที่กันต่อไป
จันจิ จะไปลอง เดี๋ยวจันจิจะไปลองอาบน้ำมีตัดขนอาบน้ำน้องหมาตัดขนด้วยตัดได้ไหมอ่ะ
<laughs> น้องหมาใช่ครับ ได้ครับผมก็จะมีวิธีการตัดว่าเด็กๆทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตัดได้ ค่ะค่ะค่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้
ได้ครับผม
ไปกัน
ก็อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับสำหรับหมาเด็กเนี่ยเราก็จะจับเขาไว้แบบนี้แล้วเขาจะนิ่งใช่เราก็สามารถเปิดน้ำได้เลย
ค่ะค่ะ จับไว้ ค่ะ ว่ายน้ำน้องว่ายน้ำแล้วค่ะน้องว่ายน้ำแล้วจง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 
อันนี้เป็นลมอุ่น
อ๋อลมอุ่นนะ
ใช่อันนี้ก็
ว้ายตายแล้ว
เลือก
หมาปลิว เอาจริงๆไม่เคยเจอลูกหมาวิ่งกันแบบ เยอะๆขนาดเนี้ยเหมือนแบบเดินบนปุยเมฆกันทุกตัวค่ะเฮ้ยมีความสุขฟินมากฟินมาก
โอเคก็ก่อนอื่นที่จะไปอาบน้ำหมาก็เตรียมความพร้อมตัวเองก่อน
ต้องใส่เสื้อผ้าก่อนเพราะว่าขนน้อง
ใช่เพราะเดี๋ยวขนจะเลอะตัวก็ใส่ได้เลย
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับได้ครับก็อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับสำหรับหมาเด็กเนี่ยเราก็จะจับเขาไว้แบบนี้แล้วเขาจะนิ่งใช่เราก็สามารถเปิดน้ำได้เลย
ค่ะค่ะ จับไว้ ค่ะ แล้วก็
นี่จับดูน้ำก็จะไม่เย็นมาก โอเค
ว่ายน้ำน้องว่ายน้ำแล้วค่ะน้องว่ายน้ำแล้วจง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 
ก็จะเน้นบริเวณเลอะที่ก้นไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนตรงบริเวณตาเขาเนี่ยเราจะใช้แค่มือแบบนี้แล้วก็ลูบแบบนี้
ค่ะ
ใช่เพราะเราจะไม่เอา หน้าเขาเข้าไปอยู่แล้ว
ที่รักที่รักอย่าเพิ่งว่ายน้ำค่ะลูก คือที่ระวังก็ต้องเป็นหูน้องใช่ไหมคะ
เข้าหูใช่ครับแล้วก็บริเวณตาปากจมูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงๆก็คล้ายๆการอาบน้ำเด็กเลยครับผม
ค่ะ
โอเคหลังจากนั้นก็ใช้แชมพู
เราต้องใช้สบู่
เป็นตัวนี้ได้เทใส่ที่มือก่อน
ค่ะ
นิดนึง
ไม่ต้องเยอะใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วก็เหมือนตีฟองหน่อยนึงแล้วก็ลงที่ตัวน้อง
แล้วแชมพูนี่ต้องมีแบบพิเศษไหมคะ
ใช่ จริงๆถ้าไม่เป็นโรคผิวหนังเนี่ยสามารถใช้กลิ่นที่เราชอบได้เอาสูตรอ่อนโยนก็พอครับผม
สำหรับขน ได้เลย ค่ะค่ะ
ใช่แบบ ก็จะมีกลิ่นหอมหน่อยๆ
น่ารักเนอะเขาจะว่ายเหมือนว่ายน้ำโอ้สงสารนะคนนั้นเนอะ
ก็จะประมาณนี้ก็จะเริ่มเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นอาบน้ำเป่าขนประมาณ15นาทีก็เสร็จแล้วครับไม่นาน
อาบนานไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่นานใช่ครับไม่ได้ ก็จะเหลือตัวแค่นี้
อุ้ย แต่คนเนี้ยตัวเท่าเดิมอ้วนคนเนี้ยอ้วน
ทีนี้เราก็สามารถเปิดได้เลย อันนี้ก็จะมีลมเย็นนะครับก็เลือกลมที่ไม่แรงมากสำหรับหมาเด็กอันนี้เป็นลมอุ่น
อ๋อลมอุ่นนะ
ใช่อันนี้ก็
ว้ายตายแล้ว
เลือก ระดับได้
หมาปลิวไม่แรงไปใช่ไหมคะ โอเค
ลมแล้วก็จับเข้าตัวเขาไว้เดี๋ยว
เอาไว้
จะง่ายกว่าแล้วก็ค่อยๆเป่า ตัวนี้มีการแต่งขนเรียบร้อยแล้วเหลือตัวนั้นนะครับตัวนี้ขนหูเห็นไหมครับเราก็จะ ใช้กรรไกร
ค่ะ
เล็ม
เล็มได้เองเลย
ทำเองได้ที่บ้านครับไม่จำเป็นต้องเข้าร้านก็ได้เอานิ้วเราดันอย่างนี้ขึ้นมาปึ๊บ
ค่ะ
ตัด
ต้องจับขนก่อนนะคะคุณไม่ใช่แบบ
ใช่เดี๋ยวโดนใบหู
ไม่ใช่ตัดลงไปเลยนะคะ
เดี๋ยวโดนใบหูเนี่ยครับพอเราแต่งแล้วมันก็จะดูทำให้ดูน่ารักกลมกลมใช่
อยู่ดีๆก็กลมทันที
โอเคง่ายไหมครับ <laughs> พอได้ไหมเอ่ย
ก็ใช้เวลาทั้งวันถ้าทำคนเดียวอาจจะทั้งวัน
อันนี้อาจจะแค่ตัวแรกเดี๋ยวถ้าทำ30ตัวปุ๊บอาจจะชำนาญเป็นมือโปรได้
พี่อาร์ตดูจริงจัง
<laughs> นี
เป็นหน่มถ้วยฟรู
พออาบเสร็จแล้วก็หล่ออย่างนี้เลย
แต่ดันตะดันตะดันตะดัน หลังจากที่อาบน้ำลูกหมา pom แล้วนะคะก็ถึงเวลาให้อาหารกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วกับการเป็นผู้ช่วยในฟาร์ม Hero Pom นะคะ แต่ว่าการเป็นผู้ช่วยในฟาร์มน้องยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ มาติดตามชมกับภารกิจสำหรับการเป็นผู้ช่วยที่ฟาร์มนะคะ ซึ่งจันจิได้มีโอกาสได้ขายน้อง pom แล้วค่ะ ฝากเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้จันจิด้วยนะคะ ว่าจะขายน้องได้หรือเปล่า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เศร้าเหรอลูก ชีวิตมันเศร้าเหรอคะ น้ำตาไหลโอ้ย โอ้ขอโทษ ขอโทษนะ โอ้ย โอ้ย